หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง ห้า ตารางวา ฉันขอ แม่มา ทำเป็นสุสาน ถูกเพชรไฟรักเป็นชายหลวงไม่รู้กลางสวงจนแหลกลานอยากมีสุสาน ความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนร่ำลือ สถานนี้คือสุสานคนช้ำ เจ็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณอยู่ทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุด หลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูน ซีเมนต์ทับหน้า ว่าใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอ ยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
และในบัดนี้
มังสีชา
นางทั้งสามคนนั้น
ที่ไปอยู่ที่ไหน
ได้ถูกกีดกันความรักจากองค์พระราชบุตรมังสีจักร
ทำไมกันมัน ทำไมเราต้องถูกจับแยกกันด้วย ทำไมมังสีชาถึงไม่เข้าใจ
โดยที่ทั้งสามคนนั้นมีความรักกับมังสีชัย มังสีชาติ และขุนพลเนกรามัน
ขุดหลุม ไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า ว่าใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุม ฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย
หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอ ยึดเป็น ที่พึ่ง สุดท้าย
อยู่หรือตายไม่ ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
เธอสองคนเป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
เรามีชื่อว่าศรีจันทรา
เราเองลิตยา ใครเป็นคนพาเธอมาที่นี่
องค์มังสีจักร
เธอล่ะ
องค์มังสีจักรเช่นเดียวกัน
แล้วมาสีจ่าอยู่ไหน
ฉันเองก็ไม่รู้
อยู่ที่นี่จ้ะ
เพราะ
โอ๊ย
ใครเนี่ยรอง
น้องพี่
ร้องเพลงกันโหนเหลือเกินโหนหวนหวนหวนกันเหลือเกินหวนหวนเนี่ย
อะไร
ร้องเพลงกันโหนหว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 นหัวหอยรถเนี่ย
ทำไมเนี่ยอาการเก่ามันกำเริบหรือยังไง
เหมือนไม่เกลเมื่อคืนไง
นี่มันอะไรกัน
น้องพี่บอกพี่มานี่มันคืออะไรเนี่ย พี่บอก
พระพี่นางและเธอและเธอไม่ต้องงง
รีบไป เสร็จงานจะได้รีบกลับ
สิ่งที่เธอเห็นกันอยู่เนี่ย ฉันไม่ใช่ผู้ชายไง
เฮ้ย
ฉันเป็นตุ๊ด
นี่
เฮ้ย
จะแสดงอาการแบบนี้ได้ยังไงเล่า
นี่กูเล่นเรื่องเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
ฉันอึดอัดมานานแล้วพระพี่นาง
ไม่ได้
ไม่ได้ได้ยังไง
เธอได้ยินใช่ไหม
ถ้าหากท่านพ่อรู้จะเป็นยังไงเล่า
ก็รู้กันแค่สามคนแค่นี้
เดี๋ยวมา
อย่าให้ท่านพ่อรู้แล้วกัน
เรา
สองคนนี้
ถ้าอย่างนั้นการแต่งงานของเราทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีอยู่จริงไง
เอาแล้วจับตัวมาทำไม
ก็จับตัวมาก็เพราะว่า ฉันหวงฉันไม่อยากให้ใคร ยุ่งกับมังสีชาติ และมังสินชัยเพราะฉันต้องการได้เขาทั้งสองคนเป็นผัว
เฮ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
ตายแล้วไอ้ทอมกูไม่อยู่แล้วมึงเงียบเงียบ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง เขาเป็นคนรัก
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องไม่มีใครรู้
ใครแอบฟังกู
ถ้ามึงเสียงดังพระองค์ท่านจะรู้ทันทีว่าเรามาแอบฟังกันอยู่ที่นี่
ใครแอบฟังกู
คือคือ
นี่มึงแอบฟังกูอย่างนั้นหรือ นี่มึงก็รู้นะสิว่ากูไม่ใช่ผู้ชาย
คือรู้เพคะ
นี่มึงก็ไม่รู้นะสิ
ผมฉันรู้
มึงรู้ไหม
รู้
มึงจะรู้หรือไม่รู้
รู้เพคะ
ไป
ไม่รู้ก็ได้
มึงอย่านำความเรื่องนี้ไปบอกกับใครนะทุกคนรีบวิ่งตามมันไปแล้ว
เห็นไหม
ฝ่าบาท
เอาเราจะวิ่งไปไหนแล้ว มาสิจ๊ะ
จับเขา มาสิตายแล้ว อะไรกันเนี่ย